สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องป่าไปกังเต็น EP 2 พิพิธภัณฑ์แห่งชาติช่องเขาขาด หนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรี ที่จะพาเราย้อนกลับไปสู่เรื่องราวของเส้นทางรถไฟสายมรณะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่นี่ ไม่ใช่แค่เส้นทางเดินชมธรรมชาติ แต่คืออนุสรณ์สถานที่บันทึกความทรงจำอันโหดร้าย และก่อนลงไปสัมผัสเส้นทางจริง การเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรี เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ที่มีกล่องรับบริจาคเพื่อสนับสนุนซ่อมบำรุงต่างของพิพิธภัณฑ์ ภายในรวบรวมข้อมูล ภาพถ่าย และสิ่งของที่บอกเล่า เรื่องราวการสร้างทางรถไฟสายนี้ และชีวิตของเหล่าเชลยศึก โดยก่อนเข้าชมจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและข้อมูลเบื้องต้น เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่พื้นที่ประวัติศาสตร์จริงค่ะ จากพิพิธภัณฑ์ เส้นทางที่จะพาเราเดินลง บันไดลงไปยังบริเวณช่องเขาขาด ช่องทางนี้เกิดขึ้นจากการตัดเจาะภูเขาหินแกร่ง เพื่อสร้างทางรถไฟสายไทย พม่า
ดูดีๆสิลูก
โดยกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งแรงงานสำคัญคือ ทหารเชลยศึกชาวออสเตรเลียและอังกฤษ รวมถึงแรงงานชาวเอเชียอีกจำนวนมาก การมาเยือนช่องเขาขาด คือการเดินทางเพื่อเรียนรู้และจดจำอดีต สัมผัสร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลือ ทำให้เราเข้าใจถึงความโหดร้ายของสงคราม คุณค่าของสันติภาพ และความทรหดและอดทนของมนุษย์ นี่คือบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่เราไม่ควรลืมเลือน และเป็นสถานที่ที่เราควรมาเยี่ยมชม เพื่อรำลึกถึงผู้ที่สูญเสีย เส้นทางสายมรณะแห่งนี้ การเดินทางย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่ช่องเขาขาดในวันนี้ทำให้เราได้สัมผัสถึงความยากลำบาก
จุดไหนลูก
ความเจ็บปวดแต่ขณะเดียวกันก็เห็นถึงความทรหดและอดทนอันน่าเหลือเชื่อของมนุษย์
ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า
ที่สามารถใช้เพียงสองมือ และเครื่องมือง่ายๆ สกัดภูเขาหินให้กลายเป็นเส้นทางได้
ที่เขาบอกว่าถ้าอยากจะเดินไปต่อ5 กิโลอ่ะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองใช่เหรอ
และนี่คือช่องเขาขาดที่ถูกขนานนามว่า Hellfire Pass ลองจินตนาการภาพทหารเชลยศึกนับพัน ใช้เพียงเครื่องมือง่ายๆอย่างค้อนสิ่ว และชะแลงทำงานแข่งกับเวลาท่ามกลางความมืด และความยากลำบากเพื่อเจาะช่องทางนี้ด้วยมือเปล่า ร่องรอยทุกตารางนิ้วบนผนังหิน คือหลักฐานของหยาดเหงื่อ แรงงาน และโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นงอนที่แห่งนี้บรรยากาศที่เงียบสงบในวันนี้ ชวนให้เรานึกถึงเสียงสกัดหิน และความทุกข์ทรมานในอดีต
โอ้เจ็บเท้ามากเลย
ใน EP หน้า เราจะพาทุกท่านเดินทางต่อไปตามเส้นทางสายนี้ สู่ถ้ำกระแส ที่ซึ่งรางรถไฟไม่ได้ตัดผ่านภูเขา แต่ถูกสร้างให้เลียบเลาะไปตามหน้าผาสูงชันติดริมแม่น้ำแคว เราจะได้เห็นภาพโค้งมรณะอันเลื่องชื่อด้วยตาตัวเอง สัมผัสความท้าทายในการก่อสร้างที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ และเข้าไปสำรวจถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เคียงข้างทาง รถไฟสายประวัติศาสตร์นี้